สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะพามาวาดรูป น้ำมะนาวกันนะคะ เพราะว่าวันนี้เรากินน้ำมะนาวมา ก็เลยอยากจะมาวาดรูปกันนะคะ แล้วก็แอปที่ใช้ในวันนี้นะคะ เป็นแอป adobefresco ค่ะ เป็นแอปฟรีนะคะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะสนใจก็ลองโหลดมาเล่นกันได้ค่ะ เป็นอีกแอปทางเลือกหนึ่งเนาะ ถ้าเกิดว่าเบื่อ Procreate กับ ibisPaint แล้วนะคะ อยากจะมาวาดadobefresco ก็ลองดูกันได้นะคะ ก่อนอื่นนะคะก็จะขึ้นโครงเป็นวงกลมก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยวาด ตัวลงมานะคะ เป็นแก้ว แล้วก็เติมหูค่ะ บัตรที่ใช้นะคะก็จะเป็นบัตร Pencil ค่ะ บัตรนี้เป็นบัตรฟรีนะคะ อยู่ในหมวดของสเก็ตหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ สามารถไปเลือกบัตรมาใช้กันได้เลยนะ บัตรของแอปนี้นะคะ ฟรีแล้วก็ ใช้ได้ทุกบัตรเลยนะคะ สามารถวาดเป็นเวกเตอร์ได้ด้วยนะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะวาดเวกเตอร์ พอดีว่าที่ห้องนะคะมีมะนาวอยู่ ก็เลย ไปหั่นมะนาวนะคะ แล้วก็มาบีบใส่แก้ว เทใส่น้ำเปล่า แล้วก็ใส่เกลือนิดนึง เกลือนิดเดียวจริงๆนะคะ ผสมให้เข้ากันแล้วก็กิน ก็ใช้ได้นะ ก็โอเคเลย อันนี้นะคะ เราก็อยากจะใส่เป็นมะนาวอยู่ ข้างๆแก้วนะคะ ก็วาดไม่ค่อยเป็นหรอก แต่คิดว่าน่าจะเหมือน นะคะ จริงๆมะนาวที่กินนะคะไม่ได้เอามา หั่นไว้ตรงแก้วนี้นะคะ แต่ว่าอยากจะเติมเองให้มัน ดูมีอะไรหน่อยนะคะ ไม่ได้เป็นแก้วเปล่าๆ ถ้าใครนะคะที่วาดมาด้วยกันนะคะ อยากจะเติมอย่างอื่นก็ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นส้ม หลอด ช้อน หรือว่าดอกไม้นะคะ เติมได้เลยตามสบายเลยนะคะ จินตนาการของทุกคนนะคะ แล้วแต่เลย อยากจะใส่อะไรก็ได้เลยตามสบายค่ะ มาถึงตรงนี้นะคะ เรากำลังเลือกบัตรที่จะใช้นะคะ ในการ ระบายสีเนาะ ขออนุญาตตัดภาพมาตรงที่เลือกบัตรเสร็จแล้วนะคะ บัตรที่ใช้นะคะจะอยู่ในหมวดของ Painting ค่ะ ชื่อบัตรว่า Cezanne 1 นะคะ ตรงนี้นะคะเราก็จะลงสีของถ้วยนะคะ ให้เป็นสี ออก ไข่ๆขาวๆนะคะ ก็ติดส้มหน่อยๆนะคะ ก่อนจะลงสีทุกคนอย่าลืมสร้าง layer ใหม่ด้วยนะคะ สีที่ลงนะคะจะได้ไม่ไปทับกับเส้นล่างนะคะที่เราวางไว้ บางทีนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ดูเนี่ย เราวาดจนเสร็จแล้วอะแล้วเราเพิ่งมาดู อ้าว เราไม่ได้ ลง layer ใหม่ แล้วมันวาดไปทับกับดินสอแล้วเนี่ย เวลาแก้นะคะ มันก็แก้ได้ค่ะ แต่ว่ามัน จะยากนิดนึง แต่เราแก้ไม่เป็นนะคะ เราก็เลยลบ วาดใหม่ <laughs> ต่อไปค่ะ เราก็จะเลือกตัวถังสีนะคะมาลง แต่ว่ามันจะมีร่องขาวๆนะคะ เราก็เลยลงใหม่ แล้วก็ปรับให้มันสุด แต่ว่าเราลืมไปนะคะว่าเราไม่ได้ขีดแล้วก็ alpha lock ไม่ใช่ alpha lock ล็อก transparency อะไรสักอย่างเลย เพราะว่าอันนี้นะคะไม่ได้ลงสีเบสก่อนนะคะ ก็คือวาดตามใจนะคะ ก็เลยกลายเป็นเต็มหน้ากระดาษเลย ก็เลยต้องมาลงทีละอันทีละอัน ทีละนิดทีละนิดแบบที่เห็นนะคะ ต่อไปนะคะก็มาเก็บขอบเก็บอะไรนะคะ เก็บขอบถ้วยให้มันเข้มขึ้นเวลาที่ไม่มีเส้นนะคะ มันจะรู้ว่านี่เป็นขอบถ้วยนะ ไม่รู้ว่าจำเป็นไหมนะคะ เราก็ลงเงาไม่เป็นเหมือนกัน ก็เลยลงตามใจฉันนะคะ <laughs> ตลก ก็เลยมาเก็บข้างล่างด้วยนะคะ รอบๆถ้วยก็ให้มันเข้มขึ้นนะคะ ไม่รู้นะเราชอบตัดเส้นนะคะ มันดูมีอะไรดีนะ ไม่รู้มันถูกไหม แต่ว่าสำหรับเราก็โอเคแล้วนะต่อไปนะคะ ก็จะมาลงในส่วนของหูของแก้วนะคะ ก็จะมีเก็บเส้นเก็บอะไรอย่างนี้ด้วยนิดหน่อย ลงเงานะคะ ให้เหมือนกับตรงถ้วยแก้วนะคะ นิดหน่อยเหมือนกันค่ะ ไม่ได้ลงเยอะต่อไปนะคะ ก็จะใส่ในส่วนของน้ำมะนาวแล้วค่ะ ข้างในถ้วย ไม่ใช่ ข้างในแก้วของเรานะคะ จะเป็นสีเขียว เลยเทสีเขียวลงไปนะคะ แต่มันก็ดูเหมือนชาเขียวที่ไม่ใช่น้ำมะนาว เหมือนเดิมเลยค่ะ ก็จะมีเก็บเงาเก็บอะไร ไม่ใช่ ตัดขอบนะคะ ตัดแสง อันนี้จริงๆเราอยากจะเบลอให้เหมือนโอเคนะคะ แต่เบลอไม่เป็น ก็เลยได้มาแบบนี้นะคะ แล้วก็เพิ่งเห็นนะคะว่ามันมีไอ้ตัวเลือกอยู่ข้างๆ แต่ว่าตอนทำไม่เห็นน่ะ ลืมมอง <laughs> เสร็จแล้วค่ะทุกคน ต้องขอโทษทุกคนจริงๆด้วยนะคะ ที่ไม่ได้วาดมะนาวให้ดู พอดีว่าตอนวาดนะคะ ไม่ได้มองโทรศัพท์มันร้อนนะคะ แล้วกล้องมันก็เลยตัดไปเลย ต้องขอโทษทุกคนจริงๆนะคะ ไม่ได้วาดให้ดู แต่ว่ามะนาววาดไม่น่ายากหรอก ทุกคนน่าจะวาดกันได้นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ไปแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชม แล้วก็ถ้าใครวาดด้วยกันก็สามารถพูดคุยกันได้นะ